สวยงามมากครับ สวนโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ซึ่งปลูกผสมผสาน ในสวนไม้ป่า ไม้เศรษฐกิจคือพยุงไหหลำของคุณพี่เจษฎาฉิมสิริที่อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก ในพื้นที่ตรงนี้จำนวน สามสิบหก ไร่เศษๆคุณพี่เจษฎาได้ปลูก ไม้เศรษฐกิจคือไม้พยุงไว้นะครับ แล้วก็ทำร่องสวนไว้อย่างดีสวยงามมากนะครับ และในพื้นที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่า โดยการนำโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน มาปลูกสลับกับต้นพยุงไหหลำนะครับ ปลูกแถบเดียว เพราะว่าอีกแถบหนึ่งปล่อยไว้ เพราะว่าเวลารถเข้ามาตัดหญ้านะครับ ก็จะสะดวกในการบริหารจัดการสวน แต่ในร่องก็จะมีปลาปลาธรรมชาตินะครับ ซึ่งคุณพี่ เจษฎาได้บอกว่า ปล่อยเป็นปลาธรรมชาตินะครับ พี่น้องเกษตรกรหมู่บ้านใกล้เคียง ชาวบ้านก็ได้มาหาปูหาปลาหาหอยกิน เราปลูกแบบอินทรีย์นะครับ จะเห็นว่ามีปลาอยู่ในร่องสวนนะครับ ร่องสวนใหญ่มากนะครับ สวยงามมากนะครับ สวน ไม้พยุงไหหลำ และก็ปลูกโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ผสมผสานลงไปนะครับ ตรงนี้โกโก้โต พอสมควรนะครับ จะให้เห็นต้นโกโก้อีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ยโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน คุณพี่ เจษฎาฉิมสิริได้ปลูกไว้เมื่อช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์นะครับ นี่ฮะต้นโกโก้สวยงามมาก นะครับ โตแข็งแรงแต่สแลนนี้แคบไปนิดนึงนะครับทำให้โกโก้อาจจะอึดอัดไปนิดนึง ถ้ากว้างอีก สักหน่อย จะดีมากนะครับ นี่ใช้สแลนล้อมรอบนะครับ เราไม่ใช้ถุงปุ๋ยล้อมรอบนะครับ นี่สวยงามมากครับ นี่เป็นต้นโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน นะครับ ปลูกไว้เมื่อช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผสมผสานในป่าพยุงไหหลำนะครับ ไม้เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่ คุณพี่เจษฎาฉิมสิริได้ปลูกไว้ นี่ครับ ต้นโกโก้แข็งแรงสมบูรณ์ครับ อายุเพียง สามสี่ เดือนเองนะครับ นี่ นะครับ ก็เป็น สวน อีกหนึ่งสวนที่เป็นสวนตัวอย่างเป็นโมเดลที่ให้พี่น้องเกษตรกรเห็นใช้พื้นที่ให้คุ้มค่า นะครับ ใช้พื้นดินพื้น ดินตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้ สามสิบหก ไร่เศษนะครับ ปลูกโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ผสมผสานไปกับไม้ป่าไม้พยุงนะครับ สวยงามมากครับ พี่น้องเกษตรกรครับ ก็ขอบคุณคุณพี่เจษฎาฉิมสิริหรือคุณพี่แมวนะครับ ใครอยากทราบพี่แมวก็ลองสอบถามดูนะครับ โรงงาน กางเกงยีนที่อยู่ในกรุงเทพส่งตลาดต่างประเทศในเพื่อนบ้านเรานะครับ เป็นโรงงาน กางเกงยีนส่งลาวพม่าเวียดนามนะครับ แต่ตอนนี้คุณพี่เจษฎาฉิมสิริไม่ได้ออกมาจากกรุงเทพนะครับ ก็ต้องกักตัวเองนะครับ โดยมีโรคไวรัส โคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ระบาดไปทั่ว ตอนนี้บริษัท เจ พี วาย มายืนอยู่กลางสวนโกโก้สายพันธุ์ I.M. วัน และไม้อุตสาหกรรม คือพยุงไหหลำ พื้นที่บรรยากาศร่มรื่นดีมาก จะเห็นว่ามีหญ้าขึ้นนะครับ ปกคลุมอยู่นี่นะครับ สวยงามครับ เราปล่อยให้มีหญ้าขึ้นบ้างอะไรบ้าง แต่เวลาเขารกสูงเราก็ตัดแต่งให้หญ้า ไปคลุมดินนะครับ คุณพี่เจษฎาบอกว่าไม่ปลูกโกโก้ในร่องแถบขวามือ แถบซ้ายมือก็ปลูกโกโก้สลับกันไปนะครับ นี่ ปลูกโกโก้สลับนะครับ แถบซ้ายมือ ก็ไม่ปลูกสลับ เพราะว่าเอาไว้ ตอนที่รถ ตัดหญ้าเข้ามาจะได้ ทำงานในสวนได้สะดวกขึ้นนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณคุณพี่เจษฎาคุณหรือคุณพี่แมวเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้โอกาสบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยได้จำกัดได้มาถ่ายรูปถ่ายคลิป มาเยี่ยมสวนในครั้งนี้ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ